ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็ขอพามาชมมันอะโวคาโดศูนย์สามสี่นะครับ เห็นบางท่านถามนะครับว่าไร่ประณิตาใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ ทำไมต้นโตเร็วนะครับ ผมก็ใช้น้ำหมัก นะครับน้ำหมักปลาที่ไปขอเขาในตลาดนะครับ ช่วงเย็นนะครับก่อนจะเลิก ก็เป็นเกล็ดปลาหรือเศษปลานะครับที่แม่ค้าเขา เอาไว้ในถังนะครับผมก็ไปขอมา มาหมักไว้นะครับ ประมาณหกเดือนหรือปีหนึ่งนะครับเราใช้พอดอสองอะไรนะครับหมัก กากน้ำตาลนะครับก็มาใส่แต่อะโวคาโดศูนย์สามสี่เนี่ยเขาชอบน้ำอยู่นะครับ เราต้องรดน้ำให้ชุ่มแล้วก็ใส่น้ำหมักปลานะครับ ถ้าต้นเล็กประมาณสิบ หรือยี่สิบซีซี ระหว่างสิบถึงสี่สิบซีซีนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยฉีดปุ๋ยทั้งใบบ้างนะครับ นะครับ ก็สุดเสมอนะครับ เดือนละครั้งนะครับหรือหรือสองสัปดาห์ต่อครั้งนะครับแต่ใส่ไม่มากนะครับ แต่ก็ปัจจัยสำคัญก็คือน้ำนะครับ น้ำต้องลด ให้ให้ชุ่มนะครับ ถ้ายิ่งเราใส่น้ำหมักปลาเนี่ยถ้าเรา ไม่ลดให้แล้วแล้วก็ใบเขาก็จะ เหลืองแล้วก็จะตกนะครับ ใบจะร่วงว่าน้ำหมักปลามันเค็มนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นเล็กนะครับกระแทงยอดได้ดีนะครับก็ใส่น้ำหมักปลานะครับ ก็ฉีดปุ๋ยทั้งใบมั่งนะครับ ก็ใช้พวกนาโนนะครับที่เขาขายในตลาดนะครับ ผมก็ซื้อมาเป็นโกแก้วนาโนเลยนะครับนะก็โอเคอยู่นะครับถ้าท่านสมาชิก สนใจนะครับลอง ใช้ลองดูนะครับ ผมก็ ซื้อชุดเล็กเข้ามานะครับอันนี้ก็เป็นนำลองนะครับ นี่ก็เสียบยอดในแปลง นะครับ ก็วันนี้วันหยุดก็พาชมนะครับ สายพันธุ์อะโวคาโดในสวนนะครับ บางสายพันธุ์ผมซื้อมาก็ ไม่ค่อยโตนะครับอันนี้บูนี่นะครับ คุมไว้ กลัวแมงกัดใบก็ใบเขาเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ บูนี่ ครับ ต่อไปก็เป็น นำลองนะครับที่ออกดอกแล้วแต่ว่า ยังไม่จับลูกนะครับ เห็นช่อนี้ก็ก็รอลุ้นอยู่นะครับ หรือว่าผมใส่น้ำหมักปลาเค็มไปหรือเปล่าก็ก็ไม่รู้ก็ให้น้ำนะครับวันนี้ก็ให้น้ำในวันวันหยุดเสาร์นะครับวันเสาร์วันนี้นะครับ ครับน้ำลอง ครับ ก็โตเร็วเหมือนกันนะครับ ครับ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับน้ำลอง ครับ ดอกก็มาเยอะอยู่นะครับปีนี้นะครับ รอลุ้นติดลูกนะครับ ก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับเริ่มแล้วนะครับเริ่มตาดอกเริ่มมาแล้วอะโวคาโดนี่ไร่ประณิตานะครับ อันนี้ บูธเจ็ดเวียดนามนะครับต้นใหญ่นะครับอันนี้ครับตาดอก ก็เริ่มมาแล้วครับทั้งตาดอก ตาใบนะครับมาด้วยกันนะครับ เยอะนะครับเริ่มมาแล้วนะครับ อันก็เริ่มออกแล้วนะครับ ผมก็ฉีด ศูนย์ ห้าสองสามสี่นะครับบ้างนะครับแต่ว่าบางคนก็เอา สิบสามศูนย์สี่หกนะครับเปิดตาดอกนะครับก็ยังไม่ฉีดนะครับ ครับ ต้นโตเร็วนะครับบุตรจิตเวียดนามนะครับ ครับ ถัดมาก็เป็นปีเตอร์สันนะครับเริ่มดอกเริ่มมาแล้วครับต้นแม่พันธุ์ต้นนี้นะครับ นะครับ แต่ก่อนพฤศจิกามาแล้วนะครับ ไม่ค่อยได้สะสมอาหารนะครับก็มาช้านิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็เริ่มมาแล้วนะครับ อันนี้ดอกครับ ดอกนะครับ เริ่มมาแล้ว ช่อดอกนะครับ นะครับ เริ่มมาแล้วแต่ว่า ฤดูหนาวก็ จะเป็นมีลาแป้งลาเนี่ยนะครับส่วนมากชอบมากนะครับ มันดอกจะไม่ค่อยสะอาดนะครับ ครับต้นนี้ก็ ห้าปีแล้วนะครับแม่ต้นแม่พันธุ์นะครับปีเตอร์สันนะครับไร่ประณิตา นะครับ ถัดมาก็เป็น ศูนย์สามสี่นะครับเพิ่งติด นี่เสียบในแปลงนะครับก็ไปได้ดีอยู่นะครับศูนย์สามสี่ทนนะครับ ทนมากศูนย์สามสี่ สายพันธุ์เวียดนามทุกเกือบทุกสายพันธุ์ทนนะครับอันนี้ก็ ศูนย์สามสี่นะครับที่เสียบยอด นะครับ ครับทน ชอบน้ำนะครับ นี่ก็ต้นหนุ่มสาวนะครับบัคคเนียนะครับ นี่ก็ สองสามปีย่างเข้าแล้วนะครับแต่ยังไม่ออกดอกนะครับปีนี้ครับ อันนี้คิวบานะครับคิวบาก็ ยอดสีแดงนะครับสดใส ใส่น้ำหมักปลานะครับรดน้ำ ก็เริ่มโตแล้วนะครับ นี่ก็ไร้เมล็ดอีกต้นหนึ่งนะครับไร้เมล็ด แล้วก็ปีเตอร์สันนะครับ อันนี้เป็นปีเตอร์แฮทนะครับ ปีเตอร์แฮท รอดอกมาแต่ว่าให้สะสมอาหารช้าไปหน่อยนะครับ รอลุ้นก็ให้แปดยี่สี่ยี่สี่ไปแล้วแต่ยังไม่ ยังไม่ออกดอกนะครับ ก็รอลุ้นอยู่นะครับปีเตอร์แฮท นะครับ แตกยอดใหม่แล้วนะครับ ยอดก็อวบอยู่นะครับ ปีเตอร์แฮท นะครับ นี่ ปีเตอร์สันนะครับต้นยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ ปีที่แล้วก็ออกประมาณ ออกดอกมาสองสามช่อนะครับติดลูกประมาณสองสามลูกนะครับปีเตอร์สันต้นยังเล็กยังเล็กอยู่นะครับ นี่ก็บัคคาเนียนะครับ บัคคาเนีย ครับ บูธเจ็ดรู้สึกว่าบูธเจ็ดเวียดนามรู้สึกว่าตาดอกมาเยอะนะครับ เยอะมากตาดอก และมณิตาก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ในวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ